สวย
ครับ
นั้นเพราะฉะนั้นก็เป็นไปตามเรียกว่าเป็นกฎของการตลาดเนี่ยแหละ ในในเรื่องของคนความต้องการก็จะต้องมากขึ้น
ครับมันจริงๆมันประกอบกันด้วยหลายส่วนเหมือนกันว่าผมว่าที่สำคัญก็คืออ่ะหนึ่ง เอ่อ อินเทอร์เน็ตบ้านเราดีขึ้น
อ่านี่อันนี้ก็ต้องยอมรับ
พอมันดีขึ้นเนี่ยมันทำให้เจ้าของเว็บไซต์เนี่ยสามารถใส่รูปได้ละเอียดขึ้นใหญ่ขึ้น
คนก็ไป search กัน
ลูกค้าก็ดูได้ง่ายขึ้น
อืม
ส่วนที่สองก็คือเรื่องโลจิสติก
ครับ
ไปรษณีย์ไทย เอ่อ ทำงาน
ส่ง
หนักมากตอนนี้แล้วก็ส่งได้รวดเร็วมากแล้วก็ราคาประหยัดมาก
อ่า ประสิทธิภาพดีมากว่านั้นเถอะอ่าถึงไม่หาย
ใช่ แล้วก็ทำให้ลูกค้าได้เลือกได้ทั้งคุณจะ เป็นภกง ได้ของแล้วค่อยจ่ายเงินก็ได้
อ่าใช่ใช่เพื่อความสบายใจ
หรือ ใช่หรือว่าเอ่อจะเป็นไปรษณีย์ปกติเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเกิด
วันเดียวก็ได้มั้งรู้สึก
เอ่ออยู่ในกรุงเทพใช่ครับวันเดียวก็ได้ครับ
ใช่ไหมฮะรู้สึกรู้สึกจะวันเดียวผมเคยสั่งของจาก
ครับ
จากเป็นเป็นพวกสมุนไพรอะไรเงี้ย
ครับ
ศรีสะเกษอะไรประมาณนี้วันเดียวก็ได้
ใช่
เร็วมากเลยผมโอ้โหสมัยนี้นี่สุดยอดเลย
ฮะ ก็หลายๆปัจจัยพอประกอบกันมันก็เลยทำให้ ลูกค้าซื้อผ่านเว็บไซต์ได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นประหยัดขึ้น
อืม ครับอ่ะนอกจากที่ในในประเทศแล้วนะครับนอกจากชุดไทยต่างๆชุดออกงานอะไรต่างๆนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วต่างประเทศ ที่ที่มีออเดอร์เข้ามา
ครับ
สั่งมานี่เป็นประเภทไหนอย่างไรบ้างครับ
ก็แบ่งเป็น ก็ทั้งสามกลุ่มนะฮะก็คือว่าชุดไทยใส่ร่วมงานเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นวันสำคัญต่างๆเหมือนในประเทศไทยเวลาคนไทยไปอยู่ที่ไหนกันเยอะๆก็จะมีชุมชนไทยมีวัดไทย
อ๋อแล้วเขาก็เหมือนกับจัดงานขึ้น
ใช่งานปีใหม่งานสงกรานต์หรือว่าเอ่อเขาต้องการจัดอีเวนต์ต่างๆเพื่อให้คนไทยมารวมตัวกัน
เออ อืม
ส่วนใหญ่เขาก็จะให้ใส่ชุดไทยไปวัดกัน
แล้วจะไปหาที่ไหนแล้วเนอะ
ใช่
ที่ต่างประเทศ <laughs> เออง่ายอันนี้ง่าย
เขาก็เข้าเว็บไซต์ แล้วเขาก็จะรวมกันสั่งครั้งเดียวเลยส่งล็อตใหญ่เลยแล้วเขาก็ไปแจกกัน
อ่าที่เดียวอ๋ออันนี้คือเป็นชุดที่ไปร่วมงาน
ครับ ร่วมงานแล้วก็
ครับผม
บางคนก็จะมีอย่างเคสที่น่าสนใจก็มีลูกค้าเป็นคน ฝรั่งเศส
อ่าครับ
ไม่เกี่ยวอะไรคนไทยเลยนะครับ
ชอบ
แต่ว่ามาเที่ยวเมืองไทยแล้วชอบแบบไทย
อ๋อ
ก็เข้ามาในเว็บไซต์เมลมาโทรมาบอกว่าอยากแต่งงานแบบไทย
โอ้โห
จัดให้หน่อยว่าชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็แขกร่วมงานทั้งหมดร้อยกว่าคน
อืมฮึโอ้สั่งทั้งล็อตเลยเหรอฮะ
ครับ
ให้แขกด้วยเหรอฮะ
ครับก็ให้เราเลือกให้ว่าผู้ชายควรจะใส่แบบไหน
โอ้ อืม
ผ้าสบายสีอะไร
ครับ
ผู้หญิงควรจะใส่แบบไหนแล้วเขาก็วัดไซส์จากทางโน้นส่งไซส์มา
อืม
เราก็ทำเป็นชุดแล้วก็ติดชื่อเลยว่าชุดนี้ของใครของใครแล้วก็ส่งไปให้
อ๋อ ชุดนี้ของใครของใครแล้วเราก็ส่งไปทีเดียวโอ้โหนี่ก็อีกแบบหนึ่ง
ครับ
และมีเห็นบอกว่า
มีชุดยูนิฟอร์มสไตล์ไทยอีกอันหนึ่ง
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นพวกร้านอาหารไทยต่างประเทศซึ่งเยอะมาก
ครับ อืม
เฉพาะอย่างใน อเมริกานี่ก็ สี่พัน กว่าร้านละ
โอ้โห
<laughs> ซึ่ง
ทำทันเหรอ
ส่วนใหญ่ <laughs> เพราะไม่ใช่ลูกค้าเราทั้งหมดนะครับหมายถึงว่าจำนวนร้านอาหารไทยในนั้น
อ่าครับ ครับผม
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะชอบให้พนักงานเสิร์ฟนั้นใส่
ใช้ชุดไทย
ครับ
อืม
ก็เขาจะบางทีก็เจ้าของร้านออเดอร์มาเองหรือไม่ก็เวลาพนักงานจะทำงานเขาก็จะ ติดต่อไว้เลยว่าคุณซื้อชุดไทยจากเมืองไทยมาเลยนะ
ครับ
ก็ถ้าหาไม่ได้ก็เข้าเว็บนี้ละกัน
อ
เขาก็จะมาสั่งจากเรา
ืม ส่วนใหญ่นี่ก็คือเขาจะดูจากในเว็บแล้วก็สั่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ผมผมทราบมาอย่างหนึ่งว่าเอ๊ะ มีทางทางคุณนวนพเนี่ย
ครับ
มีการรับออกแบบด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ก็คืออย่างสมมุติถ้าเกิดเป็นองค์กรใหญ่ๆใช้ใช้จำนวนค่อนข้างเยอะอย่าง เคยมีงานประชุมผู้ประกอบการ สินค้าโทรคมนาคมที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพอะไรเงี้ยชุดสำหรับล่าม
ครับ อืม
ตอบแผนกต้อนรับต้องใช้ห้าแบบ
อืม
ซึ่งเขาก็ไม่อยากได้แบบที่เคยมีมาก็
ครับ
อย่างนี้ปรึกษาเราเราก็ทำเสนอให้แล้วก็ให้เลือก
จำเป็นไหมฮะจะต้องเป็นแบบ เป็นจำนวนเป็นอะไรอย่างนี้ว่าขนาดนี้ขนาดนี้อะไรเงี้ย
ไม่หรอกครับคือว่าจริงๆเราก็คือว่าชุดเดียวเราก็ทำ เพียงแต่ว่าอ่ะด้วยตัวแบบมันก็คือว่าอ่ะถ้าถ้าเกิดเป็น
อืม
แบบใหม่แล้วเป็นแบบยากจริงๆเนี่ยก็อาจจะมีเพิ่มค่าแบบมีอะไร
อ๋อเอาเป็นเรื่องปกติต้องเป็นเรื่องค่า
แต่ว่าส่วนใหญ่แต่ว่าแต่ว่าส่วนใหญ่ปกติเนี่ย เราไม่มีค่าแบบอยู่แล้ว ก็คือว่า เอ่อ ด้วยแบบที่ในร้านมันมีค่อนข้างเยอะผมเชื่อว่าจะจะถูกใจกับไอ้ที่มีอยู่แล้ว
เยอะส่วนใหญ่เขาก็จะเลือก จะถูกใจมากกว่า
ครับ
อืม มีมีกรณีอย่างเช่นสมมุติถ้าเกิดเออเราออกแบบให้เขา
ครับ
ผมถามหน่อยนี่เป็นถามเป็นความรู้นะครับ
ครับครับ
ถ้าออกแบบให้เสร็จปุ๊บลิขสิทธิ์เนี่ยชุดเนี่ยเป็นของเขาหรือเราเอามาขายต่อได้อีกหรือเปล่าหรือยังไง
ครับ ก็ก็เคยมีกับโปรเจกต์ใหญ่ๆหลายครั้งที่เราเข้าไป pitching แล้วก็ มีเสนอแบบมีอะไรแต่เราก็เออ
ครับ
ก็คุยคุยกันตรงๆนะฮะผมก็บอกเขาว่า
ฮะ
ลิขสิทธิ์แบบของเรานะก็โอเคถ้าเกิดเออเราไม่ได้รับการรับเลือกเราก็ขอแบบกลับนะ
อืม ครับ ครับผมอ๋อ
ครับก็ทางเขาก็ยินดีครับลูกค้าบางท่านก็ บอกมาตั้งแต่แรกเลยว่าไม่ต้องห่วงนะเขาถ้าเกิดถึงเขาจะให้เจ้าอื่นทำเขาจะไม่เอาแบบเราไปแน่นอน
ครับ โอเคครับผมทีมงานเรียกผมอีกแล้ว
ครับ
<laughs> คง
<laughs> ครับ
คงต้องพักกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกันอีกครั้งในช่วงที่สามครับผม
ครับ
ครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่สามของรายการนะครับก็ยังอยู่กับคุณนวนพวงศ์เสงี่ยมเจ้าของพาหุรัตน์ ดอท คอม นะครับผม โอ้คุยกัน <laughs> ผมไม่รู้เวลาเลยนะครับเนี่ยแบบไปเรื่อยๆเลยถ้าเกิดคุยนี่ผมใส่ได้ทั้งคืนแน่เลย
ครับ
<laughs> ถ้าไม่ติดไปต้องไปดูบอล
ครับ <laughs>
อ่ะมาต่อนิดนึงผมผมขอย้อนกลับมานิดนึงครับ
ครับ ครับ
เรื่องชุดไทยนะครับผม
ครับ
อย่างอย่างชุดเนี้ยที่ที่วางชุดสีขาวทางซ้ายมือเนี่ยนะครับ
ครับผม
ชุดนี้นี่เหมาะกับโอกาสอย่างไรบ้างคะเนี่ย
ก็คือเป็นชุดคอกระเช้าของเด็กนะฮะว่าส่วนใหญ่เด็กประถมจะใช้ไปงานโรงเรียนเพียงแต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยที่เราเลือกมาเนี่ยเพราะว่าตัวลูกไม้ที่เราใช้เนี่ยอันเนี้ยคือที่บอกว่าเป็นลูกไม้ที่สวมใส่สบาย
อืม ครับผม อ๋อ
และจะไม่คันแน่นอนสำหรับน้องๆ
ครับผมก็คือก็คือตัวนี้
ครับ ครับแล้วก็โจงกระเบนที่เราเลือกมาก็คือว่าเป็นชุดที่ให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้น
อืม
ก็จะเป็นผ้าทอลายไทย
เดี๋ยวจะสวมใส่ง่ายหน่อย
ใช่แล้วก็เป็นโจงกระเบนสำเร็จรูปซึ่งเป็นซิป
อ๋อ
น้องๆก็จะถอดง่ายแล้วก็ใส่แล้วก็ไม่หลุด
เออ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 ใช่เออ
เป็นเอวยางยืดอะไรเงี้ย
อืมเอาเดี๋ยวนี้จะเป็นอย่างนี้กันทั้งนั้นแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ
ผมเคยจำผมจำได้ว่าผมเคยแบบก็มีไปไปงานอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ประมาณว่า ก็คือผู้ผู้หญิงจะเยอะผู้ชายจะน้อย
ครับ
ก็จะมีเพื่อนเพื่อนที่จะมาเพื่อนผู้หญิงก็บอกว่าต้องมาแบบมาคอย <laughs> มัดมัดให้เพราะมันใส่ยากมาก
อ๋อใช่ใช่ใช่
ไอ้คนให้เรามัดก็เขินไอ้เราก็เขิน
ครับ ครับ
อืมแหมสมัยนี้เป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นสำเร็จรูปแหละ
<laughs> โอเค อ่าแล้วชุดสีม่วงนี่แหละครับ
ก็เป็นชุดสำหรับเด็กผู้ชายนะฮะใส่ไปงาน โรงเรียนก็ได้หรือว่าบางคนเนี่ยเขาก็จะให้น้องๆที่ถือขันหมาก
ครับ
ในงานพิธีหมั้น
อื
บางทีก็จะเป็น
ม
อ่าเป็นหลานหรือว่าเป็นน้องเจ้าบ่าวอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าตัวเสื้อเนี่ยเป็นผ้าทอลายไทยซึ่งจะดูหรูหรามากขึ้น
ครับครับอ๋อ อืม ใช่ใช่ครับดูโก้มากเลย
ครับ
อืมอันนี้อันนี้สำหรับเด็กใช่ไหมครับเนี่ย
<laughs> ใช่ครับอันนี้ชุดเด็กครับ
โอ้แล้วมีผ้า มีผ้าพาดผ้าคาดเอวสีเทา
ผ้าคาดเอว ครับ
สีออกสีเงินด้วยอืมแล้วแล้วตัวนี้อะครับ
ครับ ตัวนี้ก็ จะนิยมกันช่วงลอยกระทงครับ น้องบางคนจะมีประกวดนางนพมาศอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ อืม
อันนี้มันเป็นเกาะอกสำเร็จรูปซึ่งเขาก็จะใส่สบายไม่หลุดด้วยเพราะว่าเมื่อก่อนจะเป็นแบบสบายแบบพันรอบตัวบางครั้งน้องๆวิ่งเล่นอะไรเงี้ยก็จะเริ่มเลื่อนฮะ
อืม อันอันนี้จะลำบากอันนี้จะลำบากแล้ว
อันนี้เราก็พยายามทำให้น้องๆใส่ได้ง่ายแล้วก็
ครับ
ปลอดภัยด้วย
อืม
ครับ
แล้วสีนี่ทำไมต้องสีนี้ครับ
<laughs>
เป็นเป็นคำถามผมอยากจะทราบผมอยากทราบทำไมต้องสีนี้
ฮะฮะฮะครับเพราะว่าจริงๆเวลาอยู่บนเวทีเนี่ย
ครับ
ถ้าชุดประกวดเนี่ยถ้าสีไม่แรงพอเนี่ยจะไม่เด่น
อืม
น้องๆก็จะชอบเป็นสีแดงไปเลยบานเย็นน้ำเงินเข้มหรือยังไงเงี้ยครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว
สำหรับชุดประกวด
อืมไม่น่าผมเห็นสีเนี้ยเยอะ
ใช่ครับ
แต่ว่าโดยส่วนตัวผมยังไงผมว่าสีอย่างเงี้ยผมชอบ
<laughs> แต่ชุดไทยก็คือว่าถ้าเกิดดั้งเดิมเนี่ยด้วยเทคโนโลยีการย้อมตั้งแต่โบราณเนี่ยเราจะออกเป็นสีเข้มๆอยู่แหละ
ครับ
เพราะเราใช้จากพืชธรรมชาติมาย้อม
อืม
มันก็จะออกเป็นโทนนั้น
อืม ใช้สีจากพืชธรรมชาติเช่น
อ๋อสสสมัยสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนนะ
สมัยก่อนอ่าโอเคโอเค อ๋อสมัยนี้ก็นะแต่ก็ยังคิดอยู่ครับผมเห็นยังเห็นบ่อยตามงานลอยกระทงเนี่ยใช่เลยแบบเนี้ยแหละ
ใช่ใช่ครับ
เต็มไปหมดเลยฮะอ๋อสีแดงๆอะไรก็มี
ครับ
อืมแหม่เสียดายวันนี้เอามาเท่านี้ไม่งั้น
ใช่ครับ
ได้เห็นอีกพรึบเลยเพราะว่าสวยๆทั้งนั้น
ครับ
ยิ่งถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจก็ต้องเข้าไปดูได้เลยครับใน พาหุรัต ดอท คอม นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวทางคุณนวนพจะบอกอีกครั้งหนึ่งก่อนเลิกรายการนะครับ ว่าจะไปได้ที่ไหนอย่างไรบ้างนะครับผม
ครับ
อ่ะคราวนี้ก็กลับมาที่พาหุรัตน์
ครับ
ดอท คอม ครับ วางแผนในอนาคตในเชิงธุรกิจยังไงบ้างครับ
ก็เราอาจจะไม่ได้ตีมันเป็นมูลค่า แต่ผมอยากว่าโอเคส่วนหนึ่งผมอยากเห็นวัยรุ่นคนไทย
อืม
หยิบใส่ชุดไทยกันอย่างแบบไม่เคอะเขิน แล้วก็อยากจะใส่
อืม
แล้วก็ พาวรา ดอท คอม ได้เป็นแบรนด์หนึ่งในใจเขาที่ว่านึกถึงชุดไทยเขาก็อยากจะเข้ามาดูที่เราก่อน
อืม
ครับ เพราะว่าเราก็พยายามนึกเสมอว่าจะทำยังไงให้เขาสะดวกที่สุด
ครับ
ตั้งแต่เราเริ่มทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาก็คือว่าอุปสรรคต่างๆที่จะเป็นอุปสรรคในการซื้อของเขาเนี่ยผมพยายามแก้มันทีละปัญหาทีละปัญหา
ครับ
อย่างเรื่องการจ่ายเงินเองเนี่ยผมก็เลือกทุกทางที่ผมนึกออก ไม่ว่าจะเป็นโอนเงินเข้าบัญชี
อืม
ภกง
อืม
ต่างประเทศใช้ PayPal
ครับ
ตัดบัตรเครดิต
อืม
จ่ายเซเว่นก็ได้
อืม
ก็คือเลือกสินค้าเสร็จคุณปริ้นบาร์โค้ดแล้วไปจ่ายเซเว่นก็ได้ คือเรื่องการจัดส่งก็เลือกได้ทุกแบบ Messenger ไปส่งถึงบ้านเก็บเงินตรงนั้นก็ได้
อืม
ก็
นี่แค่ฟังวิธีคิดก็น่าสนับสนุนแล้วนะฮะ ก็คือ อ้าว เพราะว่า อ้าว
ครับ
ที่ดูหนึ่งก็คือว่าเหมือนกับเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีส่วนในการที่จะช่วยเหลือสังคมด้วย
ครับ
ในแง่ที่ว่าสนับสนุนในเรื่องของเกี่ยวกับวัฒนธรรมของไทยเรานะครับผม
ครับ
แล้วก็สองคิดถึงผู้บริโภค
ครับ
ในการที่จะใส่ในการที่จะแบบความปลอดภัยต่างๆนานาคือไม่ให้หลุดง่าย
ครับ
ไม่ให้อะไรเงี้ย แล้วก็ในเรื่องความสวยงามต่างๆ
ฮะ ครับ
โอ้โห
คือจริงๆเนี่ยผมอยากเอ่อเหมือนแบ่งปันแล้วกันสำหรับผู้ประกอบการที่กำลังเริ่มเริ่มทำ
อืม ครับ
ก็คือว่าส่วนหนึ่งใช่เราคำนึงถึงลูกค้า แต่เรามองข้าม back office ไม่ได้
Back Office
back office ก็คือทั้งลูกน้องเรา
ครับ
ทั้งคนที่เราร่วมงานด้วย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นซัพพลายเออร์เป็นร้านผ้าทุกคนคือต้องทำให้ทุกคนที่ร่วมงานกับเราแล้ว
อืม
happy
ทำยังไงดีฮะ
อย่างเช่น
มีมีตัวอย่างไหมฮะ
ครับอย่างอ่ะเรื่องเอ่อลูกน้องก็เป็นเรื่องว่าอาพยายามอัปเดตตัวเองตลอดว่าเอ่อเรื่องแรงจูงใจเรื่องค่าตอบแทนทุกอย่างเปรียบเทียบกับธุรกิจอื่น
ครับ
มันเป็นยังไง
ก็คือเราต้องศึกษาตลอดเวลา
ใช่
คือดูซิว่า เอ่อ ธุรกิจอื่นนี่เขามี
ครับ
เอ่อ การขยับเพิ่มค่าแรงสวัสดิการยังไงวันหยุดอ๋อครับ
วันหยุดเพิ่มยังไงครับเพราะว่าอย่างผมเห็นว่าข้อด้อยของคนที่เกิดมาในธุรกิจครอบครัวนี่ก็คือว่าจะไม่ค่อยมีโอกาสที่จะไปมองธุรกิจอื่นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อ๋อใช่ เพราะอยู่
แล้วเขา
อยู่แต่ในส่วน
ใช่เขาก็จะรับโมเดลที่รุ่นก่อนสร้างมาเมื่อสาม
ของตัวเอง ส่งมา